สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Bucket Set Popcorn นะครับผมของเครือ SF Cinema City บ้างนะครับ ก็เริ่มจากถังก่อนนะครับผม ถังก็จะเป็นถังสีดำนะครับผม paint Jurassic World เหมือนกันนะครับ รอบๆแล้วก็คือ SF นะครับ สองด้านก็คือเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ไม่มีอะไร สีดำธรรมดา นะครับผม ส่วนแก้วนะครับก็เหมือนของในเครือเมเจอร์ก็เขียน Jurassic World เหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็เป็นเครือ SF นะครับ ฝาก็จะเป็นบากฝาแบบใหญ่ๆ เอาไว้เสียบ กับ topper แต่แก้วก็ ถึงจะเหมือนของเมเจอร์ครับ แต่ก็มีทรงที่สูงกว่า แล้วก็มีฝาที่ใหญ่กว่า แล้วก็ของเครือ SF ก็จะแตกต่างก็คือจะมีตัว topper 1ตัวนะครับผมนี่ซื้อใน1เซตก็จะมี1ตัวทั้งหมด3ลายนะครับมี I-Rex T-Rex แล้วก็ Raptor ผมได้มาตัวหนึ่งก็คือได้ของ I-Rex มาก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับผม คืองาน topper ทั้งหมด นี่นะครับ ก็ดูสวยใช้ได้เลย แล้วก็การเสียบก็เสียบเข้าไปบนหัว นี้ ผมก็จะ ได้แก้ว สี ก็สวยงามเลยทีเดียว ครับผมอีก2ตัวถ้าเกิดได้อีก2ตัวมาหรือยังไงแล้ว แต่ว่าก็ได้ข่าวว่าทุกๆสาขาของ SF เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มทยอยขายหมดไปแล้วนะครับ ก็คงจะได้เก็บไว้ได้แค่ตัวเดียว ได้ตัวร้ายของเรื่อง1ตัว ครับผม ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ